พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา 18:14 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีราษฎรจำนวนมากและช้างจำนวน 10 เชือก จากวังช้างอยุธยาและพเนียด มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตรทรงศีล เมื่อพระสงฆ์ถวายศีลจบ ทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาคาร2ชั้นจำนวน2อาคารเชื่อมต่อกัน ขนาด 8 บัลลังก์ก่อสร้างบนที่ราชพัสดุเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ แก่ศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 120 ราย ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาเปิดทำการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2500 เดิมใช้อาคารร่วมกับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ถนนอู่ทองข้างพระราชวังจันทร์เกษม จนในปี 2521 ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ย้ายไปเปิดที่ทำการอาคารหลังใหม่ที่ถนนโรจนะ แล้วได้ส่งมอบอาคารหลังเดิมให้กับศาลแรงงานภาคหนึ่งสาขาพระนครศรีอยุธยาใช้เป็นที่ทำการศาลแทน ผนวกกับปี 2517 ต่อเนื่องจนถึงปี 2530 มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงให้กว้างขวางยิ่งขึ้น จนมาถึงปี 2532 มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงอีกครั้ง ส่งผลให้ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยามีเขตอำนาจครอบคลุมทุกอำเภอรวม 16 อำเภอ ปริมาณคดีที่เข้าสู่การพิจารณาพิพากษาจึงเพิ่มขึ้นตามลำดับจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ต่อมาวันที่ 20 มกราคม 2557 ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาจึงได้ย้ายมายังที่ทำการใหม่แห่งนี้สำหรับเขตอำนาจศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาตลอดท้องที่ 16 อำเภอ มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งกฎหมายกำหนดโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและคดีแพ่งซึ่งราคาทรัพย์สินข้อพิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน 300,000 บาท